สวัสดีครับพี่น้องปองกุกพี่น้องปองไป มื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลิน คือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังสิออกเดินทางแล้วนะครับพี่น้อง รถเตรียมสแตนบายรอแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องอีกรอบนะครับ ตอนนี้รถกำลังสิสแตนบายรอกับศิลปินนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศสดๆในตอนนี้นะครับพี่น้อง อยู่ที่สำนักงาน เสี่ยอ๊อกเลยขาดรายได้มื้อหนึ่งเลย โอ้ ครับ บ่ได้ตั้งเวที เลยขาดรายได้ไปมื้อหนึ่งนะครับ นึกว่ารถบัสจะไปพักหน้างานพักแรมคือกันนะครับ โอ้ เสียใจหลาย ขาดรายได้มื้อหนึ่ง สวัสดีพี่น้องเด้อครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สำนักงาน ไปพบพ้อพี่น้องทางสกลนครนะครับ พี่น้องทางกุสุมาลย์นะครับ บรรยากาศตอนนี้รอทีมงานนะครับ จักหน่อยก็สิออกแล้วล่ะนะครับ สวัสดีเด้อ ปู่หวานณรงค์นะครับ ลูกหลานก็สิออกหาร้องหาลำแล้ว ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อ สาธุปู่นะครับ สาธุ สาธุ ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัย ขอให้อย่าให้ของแย่ค่าเด้อ สาธุ นี่ครับพี่น้อง ปู่หวานณรงค์เฮาก็นำกลุ่มนำเลียง ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินตลอดนะครับ พี่น้อง บรรยากาศในสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลิน ตอนนี้บรรยากาศสดๆนะครับ บรรยากาศในสำนักงานเงียบเหงา เงียบเหงาอีหลีนะครับ เพิ่นเฮ็ดทางใหม่พี่น้อง เพิ่นขุดทางใหม่เลย ลอกทางนะครับ ทางคอนกรีต เป็นประมาณนี้ครับพี่น้อง อยู่ในสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลิน แม่เตรียมพร้อมแล้ว <laughs> แต่เช้าเนาะแม่
ดีค่ะ
เก้าเดือนดอกเฮา
จักโมงแล้วเสี่ย
11 โมงแล้ว นี่พี่น้องนะครับ นี่บรรยากาศสดๆ ในตอนนี้ นี่พี่น้อง โอ้ย ลมพัดวีวี นี่ สวัสดีครับพระเอกนั่น
สวัสดีครับ ช่องพระเอกออก
<laughs> ไลฟ์สดติ
สวัสดีครับ ช่องพระเอกออกครับ
สวัสดีครับ พี่น้องป้องกก พี่น้องป้องไป
ว่าเด้อ ในเจ้ามี เจ้าคือยังใส่แว่น สายตาบ่ดีบ่
ใส่
เจ้าอะ
ใส่แว่นใส่
เจ้าใส่แว่นมาหยังคือบ่ถอดออก ฮ้อนแดดเพิ่นบ่
โอ้ โอ้ย
ถอดออกก่อน
ถอดออกบ่ได้ครับ
<coughs> ถอดออก สายตาบ่ดีบ่
<laughs>
เดินทางกัน
แม่น
เปิด
พี่น้องตาใดแล้วเนาะนั่น
มาเด้อเต้าหยอง สวัสดีพี่หัวใจสีเขียวครับ พี่เท่ พี่โนกิ
โอ้ สวัสดีครับ พี่เท่ครับ
ผู้ลางคนเพิ่นหมานเด้
ใส่
เนี่ย
บ่
ห้าใบพุ้นเด้
มีน 51 เนี่ย
บ่แม่น สามตัว
สามตัว เปิด เป็นมาแต่เสี่ยออกนี่แหละ
เป็นมาแต่เสี่ยออก
แม่น
เข้ามาจะคงเป็นมา
เอาฝันแหม
ฝันว่า
ฝันว่าอันเจ้าของขี่รถเจ้าของล้มนี่ล่ะนี่ 51 เมืองเกิงอยู่
51 เมืองเกิง
งวดเมื่อกี้ก็ถืกลอตเตอรี่ใบหนึ่ง งวดนี้ฝันก็เลยบ่ได้ตาม บ่คิดว่ามันสิออกเร่งปานนี้
ออกเร่ง
เออ ออกดูปานนี้เนาะ
ออกเร่งปานนี้
เออ อุ้ย เสียดายบักอย่างคักอยู่ ฝันมักจะฮีดนี่ดิ ปกติแล้วมันฝันเรื่องรถเจ้าของสิซื้อ แต่งวดนี้บ่เอา บ่คิดว่ามันสิออก
งวดนั้นเพิ่นยังเสียดายอยู่ในใบเดียว
เสียดาย เสียดาย
ไปงานใส่ก็งานสระแก้ว
แม่น
แม่นบ่
ไปงานสระแก้ว มันก็ออกวังใดๆ เนาะ ข้ามงวดหนึ่งเนาะ นี่ครับพี่น้อง
เจ้าของวงหนึ่งในสยามเสี่ยวแม่สุภาพครับผมครับ นั่นล่ะ แต่ตัวนี้น่าจะเป็นลูกเล่าหรือเปล่านะครับ แม่แขกนะครับผม ก็จะมาดูแลลูก
ครับพี่น้อง บรรยากาศรถทีมงานเฮาก็ไว้นี่นะครับ
เกือบตายเลยครับ
สวัสดีอีกรอบครับพี่น้อง
นะครับ กสิคุ้มอยู่มั้ง
รอทีมงาน
กสิคุ้มอยู่มั้ง
บรรยากาศสดๆ
ยินดีด้วยนะครับ
ถ้าใจเสี่ยอ๊อกอยากไปตะเวนพี่น้อง จั่งได้เข้าหน้างานไวนะครับ
ถ้าจำน้องได้นะครับ
รถทีมงาน คลิปนี้บ่มีหยังหลายก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เอ้า จั่งมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปครับ